สวัสดีครับท่านผู้ชม พบอีกครั้งนะครับในรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ ผมนพดล รัตนแสงหิรัญรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์หรืออาจารย์เอนะครับอธิการบดีของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ท่านยังดำรงตำแหน่งนายกสภาวิศวกรแห่งประเทศไทยอีกด้วย โดยในวันนี้เราจะทำการสัมภาษณ์ทางไกลผ่านระบบ True V Room และตอนนี้นะครับอาจารย์เอก็ได้เชื่อมต่ออยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์เอครับ
สวัสดีครับพี่นพครับ
ครับพี่เอครับรบกวนพี่เอนะครับช่วยกล่าวแนะนำตัวเองโดยพูดถึงบทบาทและหน้าที่ของตำแหน่งที่ตัวเองกำลังดูแลอยู่ในขณะนี้แก่ท่านผู้ชมด้วยครับผม
ขอบคุณมากครับพี่นพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพี่เอศาสตราจารย์ดรสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์นะครับปัจจุบันพี่เอเป็นอธิการบดีของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับและยังเป็นนายกสภาวิศวกรและยังเป็นนายกสมาคมนักเรียนทุนรัฐบาลไทยอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยครับซึ่งแต่ละบทบาทหน้าที่นั้นแน่นอนนะครับก็ต้องดูแลทั้งเรื่องการศึกษาดูแลวิชาชีพวิศวกรนะครับแล้วก็ช่วยสนับสนุนเรื่องของการพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศและที่เรียกได้ว่าเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุดก็คือการสนับสนุนนวัตกรรมนะครับให้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้นะครับ
ครับอาจารย์เอครับเอ่อรบกวนช่วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าเพราะอะไรจึงคิดโครงการให้เพื่อต่อลมหายใจนี้ขึ้นมาครับผม
ขอบคุณมากครับพี่นพอย่างที่พี่เอได้ใส่เสื้อตัวนี้นะครับ แฮชแท็กให้เพื่อต่อลมหายใจวันนี้สถานการณ์โควิดในประเทศไทยรุนแรงมากจริงๆนะครับวันนี้มีผู้ติดเชื้อเฉลี่ยแล้วร่วม หนึ่งหมื่น คนตลอด ห้าหก วันที่ผ่านมาแต่ไม่ใช่เท่าเท่านี้นะครับพี่นพครับถ้าเกิดดูสถิติแล้วเนี่ยวันนี้มีผู้ยังเป็นโควิดอยู่เนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนนั่นหมายความว่าใน หนึ่งแสน คนเนี่ยมีผู้ป่วยในระดับสีเขียวซึ่งเขาอาจจะไม่แสดงอาการแต่เขาก็แพร่เชื้อได้นะครับ
ครับ
แต่ก็มีสีเหลือง
ครับผม
ซึ่งเรียกได้ว่าเขาจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการประคองเขาไว้ ไม่ฉะนั้นแล้วเขาจะกลายเป็นผู้ป่วยสีแดง ซึ่งตรงนี้น่าห่วงมากครับ เพราะว่าต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ขั้นสูง ต้องใช้หมอต้องใช้พยาบาลและบุคลากรแพทย์สนับสนุนอีกหลายคน เนี่ยแหละครับคือปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เพราะฉะนั้นการดูแลผู้ป่วยโควิดสีเหลืองเนี่ยไม่ให้ไปสีแดง และก็ให้หายเนี่ยอุปกรณ์ที่จำเป็นมากที่สุดในโลกก็คือเครื่องจ่ายออกซิเจน หรือที่เรารู้จักในชื่อเครื่อง High Flow เครื่องนี้แหละครับจะคอยจ่ายออกซิเจนให้ผู้ป่วยในระดับสีเหลือง ซึ่งท่านยังพอที่จะหายใจได้ด้วยตัวเองนะครับ แต่ปอดเริ่มมีปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วเครื่องนี้จะจ่ายออกซิเจนที่มีความเข้มข้นสูง และมีปริมาตรสูง ทำให้เขาสามารถได้ออกซิเจนมากกว่าคนปกติ ตรงนี้แหละครับจะทำให้เขามีโอกาสได้รับการรักษา มีโอกาสได้หาย และมีโอกาสไม่ต้องไปถึงผู้ป่วยสีแดง ซึ่งตรงนั้นถือว่าอันตรายขั้นสูงสุดแล้วครับ พี่นพครับ
ครับพี่เอครับไอการระบุว่าท่านเป็นผู้ป่วยสีเหลือง สีเขียว หรือสีแดงเนี่ยแพทย์เป็นผู้ระบุถูกไหมครับผม
ใช่ครับ ที่จริงแล้วผู้ป่วยสีเขียว สีเหลือง สีแดงเนี่ยมีการพูดกันมานานแล้วครับ ในต่างประเทศก็ใช้ ในประเทศไทยก็ใช้ ท่านไปเสิร์ชดูได้ง่ายๆนะครับ คือเขียวเหลืองแดงก็คือผู้ติดเชื้อโควิดแล้ว
ครับพี่เอ
สีเขียวก็คือผู้ที่ติดเชื้อโควิดแล้วเนี่ยไม่มีอาการ
ครับ
นะครับ ฝรั่งก็เรียก asymptomatic ไม่แสดงอาการหรือรู้สึกแค่ไอจาม
อ๋อ ครับผม
หรือไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ว่าต้องได้รับการกักตัวนะครับ
ครับผม
ในต่างประเทศก็ให้กักตัวที่บ้านนะครับ ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ห่างจากทุกคน ในประเทศไทยเขาก็ใช้ hospital พูดง่ายๆก็เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ให้แยกกันอยู่
ครับผม
แล้วคอยตรวจดูอาการนะครับ แต่สีเหลืองนี่แหละครับ สีเหลืองนี่เริ่มรู้สึกว่าหายใจติดขัดแล้ว เริ่มรู้สึกว่าไม่เป็นปกติเนี่ยนะครับ รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างในระบบทางเดินหายใจของเรา เพราะว่าเชื้อโควิด ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยจะไปทำลายระบบทางเดินหายใจช่วงลึกก็คือถึงระดับปอด เพราะงั้นปอดอาจจะเริ่มไม่สมบูรณ์ถูกทำลายไป นี่คือระดับสีเหลือง แต่ยังพอหายใจได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าเกิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งปอดถูกทำลาย ออกซิเจนได้น้อยลง ทุกระบบในร่างกายก็รวนหมด นี่คือสีเหลือง ส่วนสีแดงนี่ก็เริ่มหายใจตัวเองไม่ได้แล้วติดขัดไปหมดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งวันนี้เตียงโรงพยาบาลไม่พอนะครับเพราะพี่นพครับ
ครับพี่เอ
มันไม่ใช่แค่เตียงครับ เตียงหนึ่งคนพยาบาลก็ต้องสามคน
อืม
หมอก็ต้องมาดูแลอุปกรณ์ต้องใช้
ครับ
ventilator แล้ว
ครับ
คือต้องสอดและ
ครับ
เพราะงั้นแล้วนี่ก็คือการจำแนกผู้ป่วยเขียวเหลืองแดงแบบคร่าวๆครับ
ครับพี่เอครับตัว ผลิตภัณฑ์หรือว่าตัว เอ่อ เครื่องที่ทางสถาบันได้คิดค้นขึ้นมาเนี่ยนะครับ เอ่อ มีคำ keyword ว่าเป็น high flow เนี่ย จุดที่แยกตัดกันนะมันน่าดูฟังดูเหมือนจะมีเครื่อง low low flow อยู่หรือเปล่าครับ หรือยัง หรือ standard flow อยู่ครับผม ครับ
ขอบคุณพี่ที่พี่นพถามนะครับ เพราะว่าบางทีคนก็งงว่ามัน high flow ยังไง
ครับ
เครื่อง high flow เนี่ย ศัพท์ในภาษาไทยที่คนนิยมใช้นะแล้วแต่จะเรียกนะครับ มันก็คือเครื่องช่วยหายใจแบบหนึ่ง แต่เขาเรียกให้ง่ายๆก็คือเป็นเครื่องจ่ายออกซิเจน พูดง่ายๆก็คือให้ออกซิเจน เครื่องมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับ เครื่องนี้จะทำหน้าที่ผสมออกซิเจนบริสุทธิ์ ซึ่งออกซิเจนบริสุทธิ์มาจากไหนครับ มาจากถังเขียวก็ได้ หรือมาจากจุ๊บบริเวณหัวเตียงผู้ป่วยเวลาเราไปเยี่ยมคนไข้เห็นไหมครับไปเสียบตรงนั้นก็ได้
อืม ครับ ครับผม
แล้วก็จะผ่านเครื่องนี้มา เครื่องนี้ก็จะผสมเข้ากับอากาศภายนอก ซึ่งผ่านระบบการฆ่าเชื้อนะครับ ผ่านระบบกรองครับ เฮปป้าเนี่ยแล้วจากนั้นก็ผสม
ครับ
และควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นให้เหมาะสม ซึ่งตรงนี้เครื่องสามารถควบคุมได้
ครับผม
ก็จะเหมาะกับคนไข้แต่ละคน ซึ่งจะรู้ได้ไงว่าคนไข้แต่ละคนนั้นต้องการแค่ไหน เขาจะมีเครื่องหนึ่งที่หนีบนิ้วครับพี่นพ
ครับผม
จะเห็นเลยว่าทุกโรงพยาบาลก็ใช้ไม่น่าเชื่อนะ เครื่องไอ้หนีบนิ้วนี่ประเทศไทยยังทำไม่ได้นะครับ เขาเรียกว่าเครื่อง
อ่า
pulse oximeter
ครับผม
จะวัดอัตราการแลกเปลี่ยนออกซิเจนกับร่างกายเรา ซึ่งคนปกติมันจะเกิน เก้าสิบห้า ผมวัดประจำเลยประมาณ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า แต่ต่ำกว่า เก้าสิบห้า หรือต่ำกว่า เก้าสิบ เนี่ย เริ่มที่น่าเป็นห่วงแล้วครับ เครื่องจ่ายออกซิเจน high flow เนี่ยก็จะทดแทน ก็คือให้ออกซิเจนปริมาณที่เข้มข้นกว่าปกติ และมีปริมาตรมากกว่าปกติ เขาเลยเรียกว่า high flow จะทำให้ผู้ป่วยในระดับเหลืองที่ติดเชื้อแล้ว รู้สึกไม่สบายตัว แต่ยังหายใจได้เองได้ ได้ออกซิเจนที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น ได้ปริมาตรออกซิเจนไปไล่คาร์บอนไดออกไซด์ในช่องปากได้ นี่คือหลักการเบื้องต้นของเครื่องจ่ายออกซิเจน high flow ครับพี่นพครับ
ครับพี่เอครับ สิ่งที่ทางสจลช่วยช่วยคิดค้นขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพื่อทดแทนการนำเข้า ซึ่งมีราคาแพงกว่า ในกรณีนี้นี่พี่เอช่วยเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าของเราเนี่ยดีกว่าหรือว่าถูกกว่าหรือว่ามีข้อดียังไงครับผม
เครื่องจ่ายออกซิเจนถือเป็นเครื่องมือแพทย์ที่มีความต้องการมากที่สุดในโลกนะครับ เครื่อง ที่นำเข้าจากต่างประเทศ ราคาจะอยู่ที่ สองแสน สองแสนห้า หรือบางยี่ห้ออาจจะไปแตะ สามแสน ก็มี พูดง่ายๆคือ สองถึงสามแสน บาท เพราะฉะนั้นแล้วราคาสูงนะครับ และวันนี้ไม่ได้หาซื้อง่ายๆนะครับ เพราะประเทศผู้ผลิตเนี่ยพลเมืองเขาก็ยังเจอวิกฤตอยู่ นะครับ เพราะงั้นไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วไปหาซื้อได้ง่ายๆ และราคาสูง
ครับ
ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ความร่วมมือกันระหว่างวิศวะลาดกระบังนะครับ ซึ่งเป็นคณะวิศวะที่มีชื่อเสียง กับคณะแพทย์ของพระจอมเกล้าลาดกระบัง ร่วมกันพัฒนาเครื่องจ่ายออกซิเจน high flow ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ไม่ใช่เราเพิ่งทำนะครับเราทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วเรามีการทดสอบมีการพัฒนาเพราะฉะนั้นเครื่องที่พระจอมเกล้าลาดกระบังพัฒนาขึ้นสามารถใช้ทดแทนเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศได้แถมยังมีข้อดีกว่าครับยังสั่งการผ่านระบบโทรศัพท์มือถือได้ เพราะอะไรครับพี่นพ เพราะเครื่องไฮโฟเนี้ยจะต้องติดอยู่ที่คนไข้เพราะเขาต้องมีสายยางเนี่ยที่จมูก
ครับผม
การที่เข้าไปดูผู้ป่วยโควิดเนี่ยไม่ได้เข้าไปง่ายๆนะครับคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยต้องสวมชุดอุปกรณ์ป้องกันมิดชิด หนึ่งก็คือเสียทรัพยากร นะครับชุดต้องเปลี่ยน สองเสียเวลานะครับจะเข้าจะออกสามมีความเสี่ยงสูง
ครับผม
แต่เครื่องที่สามารถควบคุมทางไกลได้เครื่องนี้จะวัดออกซิเจน ในเลือดของผู้ป่วยและส่งให้กับคุณหมอ ทางอุปกรณ์เช่นมือถือ iPad นะครับซึ่งคุณหมอเนี่ยอยู่ที่อื่นได้และคุณหมอเห็นแล้วว่าออกซิเจนเป็นยังไงคุณหมอสามารถปรับเครื่องไฮโฟให้เหมาะสมกับปริมาณออกซิเจน
ครับผม
นะครับที่คนไข้ต้องการได้นี่ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ล้ำหน้ากว่าต่างประเทศอีกครับพี่นพครับ
อืม โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยครับพี่เอครับสุดตรงนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมอยากจะรบกวนเรียนถามให้พี่เอช่วยอธิบายอีกสักนิดหนึ่งว่า แล้วรูปแบบกระบวนการหรือโมเดลที่จะครบวงจรในการที่จะให้เกิดการผลิตเครื่องที่มากขึ้นนำส่งไปยังความที่ต้องเอ่อผู้ผู้ต้องการจะใช้ต้องการเนี่ยเอ่อทางสจลเนี่ยออกแบบไว้ยังไงบ้างครับผม
ขอบคุณครับพี่นพคนถามคำถามนี้เยอะนะครับหลายๆคนสงสัยว่ามหาวิทยาลัยจะทำอุปกรณ์ทางการแพทย์เยอะๆได้อย่างไร นะครับพี่นพครับ พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับเราได้ตั้งศูนย์นวัตกรรมสู้ภัยโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ช่วง กุมภามีนาปีที่แล้วนะครับ เชื่อไหมครับท่านผู้ชมพี่นพเราเป็นศูนย์ที่ส่งมอบเครื่องมือแพทย์มากกว่า หนึ่งพัน ชิ้นไปแล้ววันนี้ก็ยังส่งนะครับเราทำตั้งแต่เครื่องช่วยหายใจขนาดเล็กอัตโนมัติ
ครับผม
นะครับที่พัฒนาจากที่ต้องคนบีบเป็นอัตโนมัติจนกระทั่งถึงทำเครื่องช่วยหายใจนะครับประเภทสอดเนี่ยโดยใช้ระบบเจ็ตระบบเป่าลมซึ่งทดแทนการนำเข้าซึ่งอันนี้ แปดแสนถึงล้านนะครับทำสำเร็จมาแล้ว
ครับผม
เท่านั้นเรายังส่งมอบรถตรวจเชื้อความดันบวกมากที่สุดตู้ตรวจเชื้อความดันลบนะครับอุปกรณ์ฆ่าเชื้อ
อืม
ยู วี ซี หุ่นยนต์ต่างๆพี่นพครับ
ครับ
พระจอมเกล้าลาดกระบังเป็นผู้พัฒนาคิดค้นแต่เราไม่ได้ผลิตนะครับ
ครับ
ผู้ผลิตคืออุตสาหกรรมทางการแพทย์ นะครับระดับชั้นนำของประเทศไทยซึ่งเขามีทั้ง ไอ เอส โอ มีทั้ง อย. และเขามีอาชีพสร้างเครื่องมือแพทย์อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่มีนักวิจัยพัฒนาเหมือนที่เรามีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นผู้ผลิตก็คืออุตสาหกรรมชั้นนำในประเทศไทยก็อยากให้ทุกท่านเชื่อมั่นนะครับว่าพระจอมเกล้าลาดกระบังคิดพัฒนาแต่บริษัท เครื่องมือแพทย์ชั้นนำของประเทศไทยเป็นผู้ผลิตครับเราเลยมีความเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดเราได้งบประมาณอย่างต่อเนื่องเรื่องการผลิตและคุณภาพไม่ใช่ปัญหาครับพี่นพครับ
อ๋อครับ เท่าที่ผมดูเอ่อเอกสารเบื้องต้นที่ประชาสัมพันธ์ไปเนี่ยก็พบว่าเอ่อเป็นลักษณะการเอ่อรับบริจาคบางส่วนถูกไหมครับ รับบริจาคจากบุคคลทั่วไป
ใช่ครับ
เอ่อคำถามบางอันนี้ได้รับมาจากคนใกล้ตัวนะครับ ก็ถามมาว่าเอ่อเครื่องจ่ายออกซิเจน high flow เนี่ยกำหนดไว้ที่ราคา unit ละประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมครับ และ
ใช่ครับต้นทุนนะครับต้นทุนห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
ต้นทุนครับผม และทีนี้ถ้าการบริจาคเนี่ยถ้าบริจาคมาตามกำลังแล้วเนี่ยบางบางคนอาจจะบริจาคได้เพียงหนึ่งในสี่หรือหนึ่งในสองของ unit เนี่ยก็สามารถทำได้ใช่ไหมครับผม
พี่นพครับมีคนบริจาคเก้าสิบเก้าบาทเยอะแยะไปเลยครับ
ครับผมอ๋ออัน
เก้าสิบเก้าบาทนี่เยอะมาก
อันนี้ก็คือคือทุกๆท่านเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมได้
นะครับ ทุกท่าน มีส่วนในการให้เพื่อต่อลมหายใจครับ
อ๋อ
บางท่านก็มาเป็นล้านเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับกี่บาทก็ได้นะครับเพราะว่าเรื่องของผู้มีจิตศรัทธาถ้าเกิดเก้าสิบเก้าบาทนะครับพันคนนี่เท่าไหร่แล้วครับ
ครับ
เก้าหมื่นเก้าพัน เกือบได้สองเครื่องแล้วนะครับ
ครับผม
เพราะงั้นรายการดีๆอย่างที่พี่นพทำอย่างนี้แหละครับก็ช่วยทำให้ผู้มีจิตศรัทธาไม่ว่ามากน้อยแค่ไหนก็มีส่วนร่วมในการให้เพื่อต่อลมหายใจแก่ผู้ป่วยโควิดซึ่งวันนี้มีความต้องการสุดๆในเรื่องของเครื่องจ่ายออกซิเจนหรือไฮโฟลว์ครับ
ครับโอเคครับเอ่อพี่พี่เอครับรบกวนสอบถามนิดนึงอย่างเครื่องออกซิเจน high flow เนี่ยในตัวของเขาเองเนี่ยที่ราคาแพงถึงต้องหลักแสนบาทในต่างประเทศเนี่ยเขามีเอ่อสิทธิบัตรหรือว่าเทคโนโลยีอะไรที่ที่ที่ซับซ้อนทำให้ต้นทุนมันสูงมากขนาดนั้นหรือเปล่าครับผมพอจะแชร์ได้ไหมครับผม
ต้นทุนของเทคโนโลยีการแพทย์นั้นมากที่สุดอาจจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากตรงนี้ครับ
อ๋อครับผม
ถ้าเกิดเป็นยาอาจจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ยาซึ่งส่วนผสมอาจจะสิบสตางค์แต่ขายเป็นพันได้
อ๋อ
เพราะมันมาจากสมองและไม่ใช่สมองคนคนเดียวครับมันสมองคนฉลาดฉลาดเก่งๆซึ่งทำงานร่วมกันเป็นแสนชั่วโมง
ครับ ครับผมอืม
นี่คือทุนที่ดี
อ
แต่พระจอืมเกล้าลาดกระบังไม่คิดค่าสมองไม่คิดค่าวิจัยไม่คิดค่าพัฒนาไม่คิดค่าสถานที่ไม่คิดงบพัฒนาที่เราลงทุนไปตั้งแต่ปีที่แล้วครับเราเลยทำราคาได้
ม
ห้าหมื่นห้าพัน ซึ่งนี่คือราคาในการผลิตล้วนๆไม่ได้คิดราคาสมองถ้าเกิดคิดราคาสมองจะว่าไปแล้วอาจจะแพงกว่าต่างประเทศก็ได้ถูกไหมครับพี่นพ
ถูกครับผมอ๋อครับก็คือตอนนี้ทางทางสจลเนี่ยทำหน้าที่เป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาเพราะเพราะพอได้ผลิตภัณฑ์มาแล้วเนี่ยทางสถาบันเองก็เปิดกว้างแล้วก็ร่วมมือกับผู้ผลิตที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมที่ได้รับมาตรฐานเกณฑ์เกณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขอนามัยถูกต้องทุกประการนะครับเทียบเท่าต่างประเทศหรือดีไม่ดีบางรายคงจะเป็นผู้ผลิตให้กับ โอ อี เอ็ม ให้อยู่กับสินค้าต่างประเทศอยู่บ้างแล้วก็
ใช่ครับใช่อย่างที่พี่นพพูดเลยครับ
ทำเพื่อครับผม แล้วก็ทำและนำส่งไปตามหน่วยงานตอนนี้แล้วตอนนี้ ตามหน่วยงานต่างๆที่มีความต้องการ เจ้าเครื่องไฮโฟตัวนี้นะครับได้มีการติดต่อเข้ามาบ้างหรือยังครับพี่เอ
โอ้โหพี่นพฮะติดต่อมาแบบน่าตกใจครับ
อืม
บางชั่วโมงนี่หลายร้อยเครื่องนะครับ
โอ้
วันนี้น่าจะทะลุพันเครื่องไปแล้ว
อ๋อครับผม
คือ คือเรื่องจริงครับพี่นพ
ครับ
คือแทบทุกจังหวัดเลยเพราะว่าเรามีเครือข่ายด้วยครับพี่นพอย่าลืมนะครับอย่างที่ผมเรียนย้ำไปเรามอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เราพัฒนาโดยพระจอมเกล้าลาดกระบังไปมากกว่า หนึ่งพัน ชิ้นไปแล้วนะครับแล้วแจกไปแล้วมากกว่า สี่ร้อย โรงพยาบาล เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดหรือเราส่ง ข้ามแม่น้ำโขงไปถึงสปป.ลาว
อ๋อครับ
ส่งข้ามไปถึงลุ่มแม่น้ำอิระวดีเมียนมาหรือข้ามมหาสมุทรอินเดียไปถึงมาลดีฟเราก็ส่งไปแล้วนะครับพี่นพเพราะงั้นแล้วเราถือว่าเขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เพราะงั้นการเรียกร้องจากทั่วประเทศวันนี้จำนวนที่น่ากลัวมากๆเลยครับพี่นพครับ
โอ้ครับ โอ้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับที่ทางสถาบันได้พัฒนาเปลี่ยนไอไอไอความคิดที่เป็นเพียงแต่บทวิจัยที่เขาชอบพูดกันนะครับวิจัยออกมาแล้วได้แต่อยู่บนหิ้งเนี่ยออกมาอยู่ในรูปธรรมที่ปฏิบัติและใช้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นความต้องการอย่างแท้จริงในสังคมทุกวันนี้ด้วยนะครับก็ขอ
ใช่ครับ
ร่วมอนุโมทนาก็ขอชื่นชมในความพัฒนาแล้วก็ สามารถประยุกต์ใช้นะครับผลงาน ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับอาจารย์ครับพี่เอ ผลงานพวกนี้นี่เป็นของนักศึกษาหรือเป็นของพวกกลุ่มอาจารย์หรือของสถาบันครับผม
ของระดับนี้ต้องเป็นอาจารย์ ระดับโลกนะครับ
โอ้ครับ
พี่พี่นพอย่าลืมนะครับผมเองในฐานะนายกสมาคมนักเรียนทุนรัฐบาลไทย อาจารย์ในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยได้เงินภาษีของพี่นพของท่านผู้ฟังทุกผู้ชมทุกท่านไปเรียน เอ็ม ไอ ที ไปเรียน Harvard ไปเรียน Oxford Imperial College Stanford อาจารย์กลุ่มนี้เขาเคยทำงานมากับบริษัทชั้นนำระดับโลกในแลบที่ดีที่สุดในโลกมาเขาไม่มีโอกาสเท่านั้นนะครับเขาเรียนชนะฝรั่ง แต่พอมีโอกาสครับเขาแค่เปิดลิ้นชักเข้ามาซึ่งเขาเคยทำมาแล้วทั้งนั้นนะครับแล้วอย่าลืมนะครับพระจอมเกล้าลาดกระบังมีสาขาวิชาวิศวกรรม นะครับชีวการแพทย์แห่งแรกของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราทำมาตลอด สี่สิบ ปีแล้วแล้วยิ่งมีคณะแพทย์เข้ามาอีกเรามีความพร้อมสูงมากครับเพียงแต่เราไม่มีโอกาสเท่านั้นพอโอกาสวิกฤตมาเราเลยทำได้สำเร็จครับพี่นพครับ
อืม อืม โอ้ถือว่าน่าภูมิใจมากเลยนะครับกับมาตรฐานการการทำงานหรือว่าการจัดตั้งคณะ ที่ค่อนข้างจะตรงกับความต้องการของสังคมในเวลานี้นะครับครับพี่เอครับในฐานะที่พี่เอดูแลบริหารจัดการทางมหาวิทยาลัยอยู่เนี่ยนะครับมาตรการการป้องมาตรการการล็อกดาวน์เนี่ยนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยส่งผลกระทบแล้วทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้มีการรับมืออย่างไรบ้างครับผม
ถือว่ามหาวิทยาลัยอย่างพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับเราเป็นมหาวิทยาลัยแรกในประเทศไทยที่ประกาศเรียนออนไลน์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาปีที่แล้วนะครับ สองห้าหกสาม เพราะฉะนั้นระบบของเราเนี่ยตลอดหนึ่งปีเราพัฒนามาไกลมากๆแล้วเพราะงั้นการล็อกดาวน์เนี่ยผลกระทบถึงเราเนี่ยน้อยครับเพราะวันนี้ทุกคนทำงานที่บ้านและระบบออนไลน์เนี่ยเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามนะครับเรายังมีหน้าที่อยู่ในปัจจุบันก็คือเราเป็นศูนย์อาสา ให้บริการฉีดวัคซีนแก่พี่น้องประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ผมเองต้องไปดูทุกวันทุกวันและบุคลากรซึ่งเป็นบุคลากรอาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษาที่เป็นอาสาสมัครอยู่ตรงนี้แหละครับที่เรายังต้องไปมหาวิทยาลัยอยู่ทุกๆวันครับนอกนั้นแล้ววันนี้ระบบออนไลน์ช่วยได้เยอะเลยครับ
อืม ครับพี่เอครับนี่ในช่วงท้ายของรายการแล้วพี่เออยากจะฝากอะไรเป็นกรณีพิเศษเพิ่มเติมที่เป็นประเด็นที่ผมยังตกหล่นยังไม่ได้สอบถามกับพี่เอบ้างหรือเปล่าครับผม
อยากจะขอบคุณพี่นพครับ ที่พี่นพกรุณานำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้ครับ ทุกท่านครับ วันนี้ถึงแม้ว่าเรามีหมอที่เก่งที่สุดในโลก พยาบาลที่เสียสละที่สุดในโลกแต่ท่านรู้ไหมครับประเทศไทยไม่ได้มีความมั่นคงทางด้านสาธารณสุขเลย เพราะหมอกับพยาบาลทำงานมือเปล่าไม่ได้ครับอุปกรณ์ทางการแพทย์ นะครับทุกรูปแบบเครื่องเอ็กซเรย์เครื่องช่วยหายใจเครื่องจ่ายออกซิเจนแม้กระทั่งเข็มฉีดยาหรือไส้ในของหน้ากากอนามัยเรานำเข้าเรียกจะได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จึงมีความมุ่งมั่นนะครับเพราะเราเป็นมหาวิทยาลัยของพี่น้องประชาชนที่จะสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลที่เป็นผู้นำทางด้านการรักษาและพัฒนาเครื่องมือแพทย์ครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทยเช่นเครื่องจ่ายออกซิเจนไฮโฟนเนี่ยแหละครับก็อยากให้ทุกท่านสนับสนุนบริจาคสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารร่วมกันนะครับให้คนไทยได้ทำคนไทยได้ใช้รวมทั้งท่านด้วยนะครับและพวกเราถึงจะได้รอดไปด้วยกันครับ
ครับขอบพระคุณพี่เอมากนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดทางสถาบัน ทางสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเนี่ยได้มีโอกาสออกแบบแล้วก็พัฒนาโรงพยาบาลผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วต้องได้ชื่อว่าเป็น Smart Hospital อย่างแน่นอนครับผม ครับ ในวันนี้ก็ได้รับสาระความรู้นะครับแนวคิดของโครงการให้เพื่อต่อลมหายใจของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังจากดอกเตอร์สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์หรืออาจารย์เอของพวกเรานะครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เออย่างมากนะครับที่วันนี้สละเวลามาให้พวกเราได้รู้จักกับโครงการดีๆที่สมควรได้รับการสนับสนุนอย่างนี้นะครับเวลาของรายการก็หมดลงแล้วพบกับรายการคิดดีสังคมดีได้ใหม่ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ และสื่อออนไลน์ของทางสถานีทุกช่องทางครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาพี่เอกับท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับพี่เอสวัสดีครับ